สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์จ้า
Happy Songkran.
วันนี้สาวเลยกับอ้ายเนทมาชวนเพื่อนๆกินหมูหันจ้ะ โตใหญ่ๆเลยเนาะ ฮ้อนๆอยู่จ้ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดถ้วยใหญ่ๆ แล้วก็มีน้ำจิ้มมะขามนำจ้ะ อันนี้ร้านเขาให้มาเนาะ
Yeah, spicy tamarind sauce.
Yeah.
Huh? Yeah. And sweet garlic sauce for myself.
Yes.
<coughs> Not too spicy, of course.
Yeah, not spicy. แล้วก็มีแตงกวากับสลัดจ้ะ บ่มีห้องว่าง หมูก็เต็มถาดแล้ว <laughs> มาจ้า มาลงมือกินกันเลยจ้า Ready?
Yeah, I think so.
ทางร้านเขาตัดให้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ They already cut it for us.
Yeah.
Don't know which one to eat first.
Where to start?
Yeah.
<laughs> Oh my God. Oh, it's hot.
ยังฮ้อนอยู่จ้ะ
God.
Can you get it?
I'm just gonna try a bit of skin.
Yeah. แซ่บๆนำกันจ้ะ
Crispy. Took meat from there, not much meat in this. Slippery.
Breakfast and lunch. ข้าวเช้าข้าวเที่ยงจ้ะ หมูหัน Oh, here.
Oh, difficult to get hold of. Especially with your left hand.
สงกรานต์บ่ได้กลับบ้านจ้ะ สาวเลยนะ ใผกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะ
Sauce not that spicy, a little bit spicy, not too bad.
ซอสมะขามที่เขาให้มา อ้ายเนทเพิ่นว่าบ่เผ็ดปานใดว่าซั่น เพิ่นกินได้อยู่ Not too spicy.
A little bit. Not bad.
There's actually not much meat on here, is there? Not a lot.
Baby pig. เนื้อนุ่มๆ จ้ะ
Good meat on there, probably.
Yeah, a lot of meat on leg.
On his bum.
<laughs> Piggy bum. Oh, difficult to cut.
It's slippery.
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดจ้ะ
Want to try my sweet sauce?
No, thank you. Like spicy sauce better. <laughs> อันนี้ถามว่าลองซอสหวานของฉันบ่ว่าซั่น สาวเลยบอกว่าบ่เอา สาวเลยมักกินเผ็ด น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
I think you could eat this on your own.
อ้ายเนทว่าสาวเลยกินผู้เดียวเบิดเด้ หมูตัวหนึ่งเนี่ย เว้าบาปกันคักเนาะ Are you kidding me?
No. <laughs> No, I'm serious. 'Cause there's not that much meat. Very small. It just looks big. Especially when you get up here, it's hard meat on the ribs. Not much. Not like a big piggy we had.
<laughs>
That was about 10 kilos of meat.
Yeah. ครั้งหนึ่งสาวเลยกับอ้ายเนทกินช่วงปีใหม่เนาะ หมูหันโตบักใหญ่เคิ่งโตจ้ะ อันนั้นกินบ่เบิดจ้ะ อันนี้ส่งคือสิเบิดอยู่
Tastes good though.
กินบ่เบิดก็เอาเนื้อมันไปผัดกะเพราได้จ้ะ ดัดแปลงเอาเนาะ Hot day today, 39 degree. อากาศร้อนคักเนาะจ้ะ 39 องศาจ้ะ อยู่เชียงใหม่ ช่วงนี้ก็ช่วงบ่าย บ่ายกว่าๆ ว้าว Meat so juicy.
Mm-hmm.
เนื้อนุ่มๆ จ้ะ ฉ่ำขนาด
Yeah, soft.
เพิ่นขายอยู่ข้างทางจ้ะ ช่วงเทศกาลเนาะ หมูหันกะสิขายดี ปาร์ตี้ครอบครัว บอกเพิ่น สาวเลยกินสองคนกับอ้ายเนท เพิ่นก็ตกใจอยู่เนาะ
Plenty for dinner tonight.
อ้ายเนทบอกว่าเหลือกินมื้อเย็นต่อจ้ะ อาหารแลงต่อ ดินเนอร์
I think I'll have a bit of butt.
<laughs>
That's better.
เนื้อตรงน่องมันหลายจ้ะ
Solid meat.
Yeah.
Yeah.
Still a lot of meat here.
That's more like it.
โตมันบ่ค่อยมีเนื้อหลายจ้ะ
Some real meat.
Yeah. ตรงก้นตรงสะโพกมันเนี่ย เนื้อหลาย
Yeah, good on the bum.
โอ้ yeah. Yeah, a lot of meat. Wow. Look like chicken too. คล้ายๆ เนื้อไก่เลยจ้ะ
What next?
Next, skin.
Skin, huh?
Yeah. นะ เพิ่นตัดให้เราด้วยจ้ะ
Some cucumber.
Wow.
Try this bit. Slippery. It's got so much fat on it.
อ้ายเนทว่ามันหลายขนาด ต้องยอมอ้วนจ้ะเมนูนี้
Good. อิ่มแล้วครับ We're full now. I think we're gonna save some for pork sandwich for later.
อิ่มแล้วจ้า อ้ายเนทเพิ่นบอกว่าหมูที่เหลือเพิ่นสิไปเฮ็ดแซนด์วิชกิน สาวเลยก็อาจสิไปเฮ็ดผัดกะเพราจ้า คลิปนี้สาวเลยกับอ้ายเนทก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ